มุมนี้ก็มีวิว เหนื่อยไหมเหนื่อยฟังเสียงเอาเขาว่ากันงั้นนะเก้าอี้ขึ้นมาทางนี้ นี่ครับเส้นทางขึ้นมา <laughs> ถึงแล้วครับผาเก้าอี้ ใครไม่อี้เก้าอี้นะ สวัสดีครับเพื่อนๆ กับวันนี้ one day trip ตีสามสี่สิบเก้าเดี๋ยวเราจะเดินทางไปเที่ยวกันที่จุดชมวิวผาเก้าอี้อย่าไปดูกันนะครับว่า เส้นทางจะเป็นยังไงแล้วเราลุ้นว่าจะเจอหมอกหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันนะครับ สวัสดีครับตีสี่เท่าไหร่นะตีสี่สิบนาทีครับออกจากนครปฐมเข้าด่าน ตรงโรงพยาบาลดูเขาจะเรียกว่า เปิดจกเปิดจก
อย่างเงี้ยทำไมไม่เรียกเขายังไม่เรียกไปไหนกัน
ครับ
มาด้วยกันป่ะ
มาด้วยกันครับ
ไปเถอะไปเถอะ
ขอบคุณครับ ตรวจน่าจะตรวจพวกอาวุธแล้วก็แอลกอฮอล์มั้งนะ ตัวความมันของโย่โย่ <laughs> มาจากถนนเพชรเกษมครับก็เลี้ยวเข้ามาตรงนี้ครับที่แยกห้วยไผ่จะมีโอ่งอยู่ตรงแยกนะครับ เส้นนี้ก็จะไปเขากระโจม แกงส้มแมวน้ำตกเก้าชั้นนี่ ไปเรื่อยๆครับจะเจอวงเวียนใหญ่ๆครับ เราก็ตรงไปเลยนะครับไม่ต้องเลี้ยว แต่ระวังแยกครับแยกเยอะ โอ้ <laughs> เงี้ย ไปรัวๆไปรัวๆอันนี้ครับใครมาเที่ยวต่างจังหวัดนะครับเจอแยกอย่าหลงดีใจเช็คให้ชัวร์ก่อนข้าม <laughs> เส้นทางที่เราจะไปเจอสายหมอกนะครับ มีสองอย่างหมอกฟุ้งกับหมอกต่ำๆมานะ <laughs> น่าจะตั้งใจทำให้มันแบบไปวิ่งเป็นเส้นมา เออไฟเทคครับไฟเทคไหนอยากเตยก็มาเตยบนถนนนี้ได้ สิบล้อไปแดก มีไฟเทค ไฟไฟเทคเส้นทางวังเวง ดีที่มีไฟครับร่องรอยฝนเต็มเลยช่ำๆแต่เราจะไม่เจอครับเพราะว่าตกไปแล้วตรงไปครับชัดป่าหวายสวนผึ้งซ้ายบ้านคาขวาจอมบึง ตอนนี้เวลาตีห้าสามสิบสองนาทีครับได้เจอแน่นอนวันนี้ ได้เจอแน่นอนครับดูฟ้าเฟอร์ขึ้นหมดแล้วเนี่ย <laughs> เราจะเป็นแก๊งผู้มีบุญนะครับได้ขึ้นไปเจอหมอก <laughs> ถ้าไม่เจอนี่มันเหมือนมันก็เหมือนเฟลนะ โอ้ยฟ้าขึ้นหมอกอ่ะเอ้ยฟ้าขึ้นหมอก <laughs> ฟ้าขึ้นหมวก <laughs> วนดูเติมน้ำมันก่อนมันมีปั๊มเหรอวะ มันอยู่แถวเนี้ยนี่ไง ไปทางขวาปะ ซ้ายเหมือนไม่มี ไปเหมือนเราไว้ละ อันนี้เราเข้ามาในตัวเมืองชัดป่าหวายนะครับ เดี๋ยวต้องไป เติมน้ำมันแล้วก็หา หาน้ำกินหน่อย พูดมากคอแห้ง ปวดฉี่ด้วย ไหนพีทีวะอ๋อเนี่ย เออตากูเป็นอะไรเนี่ย จอดเติมน้ำมันก่อนน้ำมันกระพริบ แล้วอย่าไปขึ้น เขาขึ้นอะไรนะขึ้นผาเก้าอี้กันต่อนะครับ เวลาตอนนี้ ตีห้าสามสิบเจ็ดนาที ทำเวลาดีนะเนี่ยมาจากนครปฐม ห้องน้ำยกสูงห้องน้ำออฟโรด เชื่อ เออ อ้าวต้องปิดกล้องนี่นี่เป็นแนวแบบว่าบังคับให้เพื่อนต้องมาแตะ ไม่ อย่าลืมนะครับมีอันนี้ รอดทุกด้าน สติ๊กเกอร์บทชีวิต SDG ไอ้เหี้ยเห็นกันนะหาหน้าตัวเองไอ้สัตว์โคตรเกลียดเลย
เพื่อจะไปชิด
ผาอีโต้เฮ้ยอะไรวะ ผากี้เอ้าผาเก้าอี้เฮ้ยเราต้องออกทางนี้ใช่ปะ มันย้อนสอนเนี่ย เข้าได้เหรอ เดี๋ยวมันจะต้องเข้าตรงไหนนะตรงอ่างเก็บน้ำเนี่ย โอ้โหปั๊มนี่ก็มี <laughs> นี่ครับโอ้โหสมาชิกมาเยอะแยะครับเราเข้าทางด้านนี้ครับ เพราะผมดูมาเอ๊ะแต่เจออ่างเก็บน้ำ ชัดป่าหวาย ทางด้านซ้ายมือของเราแล้วก็ตรงไปอีกแปดร้อยเมตรแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับ นี่ <coughs> นี่ดู อ่างเก็บน้ำยามเช้า อืม ถ้ามาเช้าๆก็ระวังนะครับมีเพื่อนๆออกกำลังกายอยู่ ขับขี่ใช้ความระมัดระวังนิดนึง โอ้ยอากาศเย็น ป้ายเขียนอยู่ครับผาเก้าอี้ อืม อืม อันนี้แล้วก็ตรงไปนะครับ โอ้โห ตรงตรงไปนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเส้นทางที่เป็นเส้นทาง ลาดยางอยู่นะครับเออทางดี เห็นเขาบอกว่าจะมีทางดินอยู่นิดนึง มันจะมีรูตรงนี้เล็กๆมีป้ายอยู่ตรงนี้เลี้ยวขวามาโอ้โหมืดตึ๊ด ลองเปิดกระจกหน่อย เราจะรีวิว สิ้นสุดทาง ทางดีนะครับ สิ้นสุดทางดีมาเจอทางดิน ว่าจะเป็นจั่งใดกับทางขึ้น ผาเก้าอี้ ชัดป่าหวายครับ ไปดูกันครับ ทางดินก็เป็นดินหินคลุก แล้วก็มีหินลอยนิดหน่อย ขวามือก็จะเสียวๆหน่อย <laughs> มีวัตถุโบราณ จะมาดูหมอกเราก็เลยต้องขึ้นมาเช้า ได้เจอแน่นอนครับ ฝนตก ข้างล่างมีหมอกแล้ว ดูข้างบนกัน ทางยังไม่ได้เลยนะครับ เข้ามาได้อยู่ตอนนี้ อ่า ขวามือก็มีเหมือนเดิม ก็ทิ้งกันสลึกเลยนะ แล้วก็มันจะมีแยกนะครับ เราให้เราเลี้ยวทางด้านซ้ายไปผาเก้าอี้ ถ้าเกิดไปทางขวาเนี่ย มันจะไปออกถนน จะมีป้ายบอกครับ ต้องขอบคุณคนที่ทำป้ายไว้ด้วยนะครับ บอกละเอียดดีครับ ทางซ้ายก็เป็นไร่อะไรวะ สตรอเบอรี่ <laughs> พอโตมาไอ้ตรงโตมา ตรงมาก็จะเลี้ยวซ้ายอีกที <laughs> ไปผาเก้าอี้ โอ้โห ดูคนดิ <laughs> ถ้าเกิดคุณคิดว่าคุณมาก่อน <laughs> ไม่ใช่นะครับ ตรงนี้ช้ากว่า
นี่เลยนะครับ
ครับ ตอนนี้เขาต้องให้เดินขึ้นไปนะครับ เขาไม่ให้เราไอ้นี่ละ เนี่ยจุดชมวิวเขากิ้งผาเก้าอี้นะครับ เพจพาเที่ยวราชบุรี รถจอดตรงนี้นะครับ น่าจะคนเยอะเขาเลยไม่ให้ขึ้นไปเพราะ ไม่งั้นจะขึ้นไปรบกวน อืม ตอนนี้ ผู้คนมากมาย <laughs> อย่าไปดูกันนะครับ ข้างบน กับผาเก้าอี้
ให้ทุกคนก็เดินไปตามป้ายแล้วก็เดินไปตามทางแล้วก็ปฏิบัติตามกฎนะฮะ
เมื่อวานมีอุบัติเหตุใช่ไหมพี่
อ๋อไม่ไม่เกือบมีเกือบมี
อ๋อเกือบมีครับ ก็เลยต้องเป็นระเบียบใหม่ครับ ต้องจอดรถไว้ข้างล่างครับ
ผมเข้าใจว่าคนอยากถ่ายภาพกับมอเตอร์ไซค์ไง
อ๋อ <laughs> วันนี้ผมเต็มที่
เออ
<laughs> ผมตามกฎดีกว่าพี่
แต่ว่าการขี่ขึ้นไปหนึ่งพอขี่ขึ้นไปปุ๊บมันเหมือนว่า
คนเยอะเลยครับ
สนุก
ใช่คนใช่
บิดแล้วพี่เห็นกับตาเลยไงแล้วพี่โอ้โหโดนว่าครับ
ใช่
รู้สึกว่าทำไมไม่มีใครดูแลนะ
แล้วตอนนี้กำลังฮิตใช่ไหมพี่
ใช่
<laughs> ดังมาก
ถ้าเป็นวันธรรมดาก็มาดิ มาดูหน่อยแล้วถามที่เออได้ไหมเป็นครั้งคราวถ้าเกิดเราไม่ออกกฎปุ๊บทุกคนก็จะ
<laughs> ขึ้นไป
ทำเหมือน TikTok หมดเลยอ่ะแล้วทีนี้มันจะกลายเป็นลานจอดรถที่ผาเก้าอี้ไง
ใช่ ใช่ แล้วมันจะบดบังหมดเลยใช่ นี่ครับมาถึงผาเก้าอี้ยางไม่ถึงอยู่ตรงลานจอดรถนะครับ ข้างล่างนี่รถเอาจอดตรงนี้นะครับ วันที่ผมมานี่เป็นวันแรกที่เขาจัดระเบียบนะครับว่า <coughs> ให้เอารถทุกทุกอย่างจอดข้างล่าง แล้วก็เดินขึ้นไปข้างบนนะครับ เพราะว่า คนเยอะมาก คนเยอะมากแล้วเวลาขึ้นมันอันตรายครับ เมื่อกี้มี ที่บันทึกที่พี่ ที่ผู้จัดทำนะจิตอาสาที่มาบุกเบิก เขาพูดอยู่ นี่เส้นทางก็ประมาณนี้ ก็ใช่แหละถ้าเกิด <laughs> เอารถขึ้นมาเนี่ย มันก็จะเกิดอันตรายต่อผู้ร่วมทางจริงๆแหละ <laughs> พี่เขาบอกถ้าเกิดจะเอาขึ้นมาต้องมันช่วงช่วงไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์ละอันนี้คนมันเยอะ อย่างว่าถ้าเกิดสมมติโอ้โหถ้าเกิดมาตอนนี้ก็เอาเรื่องแล้วนะคนจะลงจะสวนเนี่ย อืมอันตราย
อันตรายใช่ มันไม่เหมาะ
ถูกแล้ว
มันไม่เหมือนอย่างที่เราไปทุกที่ที่เราไปที่แบบ มันไม่มีคนเดินอ่ะ
ไอ้ก่อนอันนี้ไม่ได้เตรียมใจมาเดิน <laughs> ห้ามก่อไฟครับห้ามก่อไฟ อย่าขึ้นไปดูครับ หมอกมีแน่นอน หมอกฟรุ้ง หรือเปล่า อย่าไปดูกันนะจ๊ะ มุมมุมนี้ก็มีวิว อันนี้ขึ้นไปไหนวะผาเหนือเก้าอี้อ๋อผาเหนือเก้าอี้ขึ้นทางนี้ ผาเก้าอี้ขึ้นทางนี้ นะจ๊ะ นี่ โอ้โหช่ำ โอ้นี่ โอ้ ย่างเอาย่างเอา <laughs> เห็นไหมนี่ครับหม้อขึ้นมาแล้วเร็วๆ
ผ่านเดี๋ยวเก้าอี้เหรอ
เดี๋ยวไปดูตรงจุดที่เขา
เนี่ยเราดูตรงจุดตรงนี้ก่อน
ถ่ายตรงนี้กันถ่ายรูปจุดถ่ายรูปจุดเช็คอินผาเก้าอี้ โอ้โห แฉะ <laughs> ผาเก้าอี้นี่ไงครับ จุกรู เป็นไงครับถึงครับผาเก้าอี้ นี่หมอกลำไรเป็นไรๆ ตรงนี้ ผาเก้าอี้ <laughs> ผาเก้าอี้ที่ไม่คาดคิด <laughs> เป็นไงโอ้
ขาเก้าอี้ขาเดิน
นี่ครับ ผาเก้าอี้ ในวันที่บูมไปแล้วดังไปแล้ว
เรามาช้าไป
นี่ดู
ถึงนี่ แต่ก็สวยดี
สวยครับสวยแล้วมา มาอยากเจอหมอกให้มาช่วงนี้วันฝนตกนะครับฝนตกก่อน ไปครับ ไปต่อขึ้นมาข้างบน
ไม่ถึงอะเขาอยู่กันแค่ตรงนี้เองนะ
แค่มันก็แล้วมันจะเรียกมันก็จะไม่สวยทั้งนั้นนะ
เนี่ยชันเนี่ย ก็มันเหนือแต่มันมองเห็น
อ๋อมันมองเห็นไอ้
ไอ้นี่กว่า
ไป
นี่กว่า
เออ
ผาเหนือเหนืออี้ผาเหนือเก้าอี้ ฟึบทางนี้ ดีครับ สวัสดีครับ เข้าไปในรูนี้นะครับ ผาเหนือ ผาเหนือเก้าอี้ ขึ้นไปดูกันจ้า โอ้โห ลื่น
ผ่าหอยแครง
<laughs> ไม่เห็นมีผ่ากุลงกุลาบแถวนี้มีป่ะ
ไม่ใช่ผ่าไหนก็
ผ่านายกล้วย ผ่านนายกกล้วย ใครวะนายกกล้วย เออ อันนี้จะขึ้นไปผาเหนือเก้าอี้กันนะครับ น่าจะเป็นสัมปทานเก่านะครับเนี่ยแบบดูจากร่องรอย อันนี้เจาะ เจาะแยกแล้วก็ปึ้ง
ทำอะไรนะ
สัมปทานไงทำหินพวกแกรนิตอะ
อ๋อ
ตัดหินไปไง เออแล้วหินแบบนี้เป็นตัดเป็นเหลี่ยมไปหมดแล้ว มันไม่น่าเป็นรู รู
หอบเลยเหนือเก้าอี้นี่ครับผาเหนือเก้าอี้มาทางนี้ แฟลว อันนี้ก็จะเป็นทางขึ้นใหม่ข้างบนผาเหนือเก้าอี้ เดินเดินขึ้นไป แถวตอนเรียงหนึ่ง แถวตอนเรียงหนึ่งนะครับ ขึ้นไป เกียร์ เกียร์เขย่าข้อขากึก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  หลังๆมานี่ไปเที่ยวไหนก็มีแต่ทริปเดินนะ อ๋อ นี่ครับ ดูครับไปดูวิวมุมนี้ อ๋อมันต้องไปตรงนี้ใช่ไหม อันนี้จะเป็นลานตะพัก หมอกเริ่มขึ้นครับพอ เริ่มมีแดด เดี๋ยวต้องรอให้มัน ร้อนๆอีกสักหน่อยนะจะขึ้นเยอะกว่านี้ เฟรม
ไป
นี่เรามากันตอนเช้าครับดูคนข้างล่าง <laughs> ลืมเลย ในกล้องมันไม่เห็นจะเหยียบซูมเข้าไป <laughs> นี่มากับสมาชิกสองคน เดินเข้าป่าเจ๊เบลเจนัทเข้านึง อันนี้เป็นเหมือนสัมปทานเก่านะเพื่อนหินดิหินแม่งร่อนมาเลย ยังไม่ได้รับการปรับปรุงมากอันนี้ การปรับปรุงนี้เป็นของพวกพี่ๆในเพจเลยเขาจะมีเพจของเขาอยู่นั่นแหละที่เขาคุยกันข้างล่าง
เพจที่นี่ป่าหวาย
อืม
ไม่ใช่ อะไรวะเที่ยวอะไรท่อง
เออนั่นแหละสักอย่างครับ
เออ
นั่นแหละเขามาปรับปรุงมาตัดมาถากให้ ก็เข้ามาก็ให้ความร่วมมือพี่ๆเขาด้วยนะครับ อย่าห้าวให้มันมากนะใครมันห้าวอย่าจะโดน <laughs> เชื่อฟังคำสั่งของเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ เขาอุตส่าห์มาทำดีๆให้เรานี่ถากให้หมดเลยนะทางเทิง นี่ถือว่าโชคดีครับมาแล้วได้เห็น สายหมอก ขึ้นไงต่อขึ้นไปที่เหนือเก้าอี้ โอ้ย เข้าสถาน เดี๋ยวไปดูกันครับ นี่ครับเส้นทางขึ้นมา <laughs> เหมือนจะไม่ชัน แต่ก็ได้อยู่
ได้แหละ
ได้ <laughs> คือในความคิดมันไม่ใช่อย่างนี้ <laughs> ในความคิด ในความคิดคือแบบชิล ทริปชิล
ขี่รถกันเพลินตะลุยขึ้นมา
อันนี้รีวิวละเอียดเลย ให้ทุกคนได้รู้ว่ามันเป็นจังใด อันนี้ไปไหน ไม่รู้
หน้ากลางไปทางนี้นู้นดีกว่า
ไปทางนี้ครับ ไปตามอันนี้เขาให้ดู ดูเชือกอะแต่ไหนก็มีเชือกนะ
นี้อะไรก็ขึ้นได้แต่ว่า
เออ <laughs> มีแค่ตรงนั้น อารมณ์แบบว่าคนไม่เอาอะไรแล้ว <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ขึ้นมาทางนี้ ดู ดูทาง
แล้วเมื่อกี้ตอนที่เราขึ้นมาที่มีคนก็ถอดรองเท้าเดินเดินที่ไงวะ
เออ หนามนี่ไม่ทิ่มตายเนี่ยหนามเนี่ย โอ้ทางแคบไม่แคบนี่หนึ่งสองสาม
มีการวัดคลื่น
สี่สี่คือพอดีตัว
นี่ถ้าคนน้ำหนักสามร้อยโลขึ้นไม่ได้
ทำไมอ่ะ
จะยังจะขึ้นอีกเหรอน้ำหนักขนาด
เข้าร้านมันก็จะมีเสียง โอ้โหทำไมชันขึ้นวะ โอ้ยหน้าขาเริ่มตึง บอกเลยถ้าเกิดเอาเอาเอาอีแต้มาละกูหายนะแน่ทีมเนี้ย
ไอหูหูนี่
หูนี่ปะ
หมดอ่ะ
หลุดอะโอ้โหดูนู่นนี่
อ๋อต้นนิ้วเหรอ
ครับใกล้จะถึงแล้วครับ เหนื่อยไหมเหนื่อยฟังเสียงเอาเขาว่ากันงั้นนะ
เดินจนแผ่นรองเท้าหลุดอ่ะ
เดินกันหัวแผ่นรองเท้าหลุดแมวโอ้ยมุมขึ้นมาแล้วมาเลยครับมาเลยครับคนไม่มีมาเลยครับโอ้สวัสดีวันจันทร์แล้วถึงแล้วครับผ่าเก้าอี้ใครไม่อี้เก้าอี้นะ ตรงนี้คืออ่างเก็บน้ำชัดป่าหวายครับ ประมาณนี้
ถ้าฉันแลอ่อนมากสินะ
<laughs> ใครใครมาช่วงนี้ก็นักท่องเที่ยวจะเยอะหน่อยนะครับ เพราะกำลังเป็นเทรนด์ติดกระแสนะครับเราเดินทางกลับแล้วเดินเดี๋ยวเราจะไปที่ไหนกันต่อเดี๋ยวไปดูกันนะครับ นี่ดูดิความมืดมนกำลังทำลายตัวเจ้า ใช่วะ อะไรก็ไม่รู้พูดไปเรื่อย <laughs> เวลากี่โมงเจนะตอนนี้
ตอนนี้เป็นเวลา
หกโมงกว่าปะ
หกโมงสามเก้า
หกโมงสามเก้า
ถึงข้างล่างก็เจ็ดโมงตรงรถ
อันนี้แบบจะเที่ยวแบบชะโงกทัวร์ไม่ได้นะครับ <laughs> โอ้ผู้คนขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยว่าลงไปข้างล่างเนี่ยคนเต็มแล้ว
คนเยอะตรงตรงขาเก้าอี้เลย
เวลาทานทางชันนะมันจะต้องกดหาย
<laughs> ต้องไปเนี่ยกันเหนียว
เฮ้ยการเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยว
เพื่อเพื่อมีช็อตเงี้ยช็อต
คลิปเนี่ย
เออทำไมอย่างนั้นล่ะท่านทำไมอย่างนั้นล่ะ
มันเป็นทางลัด
เออ
แล้วเป็นเจ้าแห่งคอนเทนต์ด้วยนะ
ทริปนี้ยังไม่มีคอนเทนต์มีนี่ไงเหวอเหวอ ภาพในหัวเอ๊ะ
แต่อย่างน้อยขาลงก็ดีกว่าวะ
มันจะสักแค่ไหนกันวะโอ้โหทาง เด็กๆวนกันไปเรื่อย ถึงแล้วจะถึงแล้วนิดเดียว อีกกึดนึง อันนี้ เมื่อกี้ขึ้นมาไม่กี่คันครับดูเดี๋ยวดูตอนลงมาโอ้โห แสดงว่ามีงานภูมิน ลืมเลย ฮะ ขึ้นหมดเลย นี่มีรถใครบ้างครับ เม ไรเดอร์ biker ไบกล้วยคนไหนมาเที่ยวบ้างครับเนี่ยวันนี้ นี่ เต็มเลย
เนี่ยจัดระบบแล้วง่ายกว่านะ
มีใครบ้างครับ
แล้วถ้าเราทำอย่างนี้ร่วมด้วยช่วยกันต้องช่วยจิตอาสาด้วยนะครับจนกว่าภาครัฐ
นี่ครับ
อ่าท้องถิ่นเขาจะมาช่วยผมนะเพราะว่าเนี่ยเราตั้งใจทำให้แหล่งท่องเที่ยวที่น่ารักแล้วจะเป็นโมเดลในประเทศไทยนะด้วยถ้าทุกคนร่วมกันนะฮะ
นี่เพจพาเที่ยวลาดลีครับ มีจิ๊บนมสดด้วยนะ ไอจิ๊บแคมปิ้ง
บ้าง
สู้ๆครับพี่ทำต่อไป
เป็นกำลังใจให้ด้วยนะเพราะนั้นกฎระเบียบที่ออกไปอ่ะอย่าโกรธผมเลยเพราะว่า
เฮ้ยมันกำลังใจ โอ้ยทำดีแล้วพี่ทำดีแล้ว
ไม่ไม่งั้นตายเลยเข้าไปมั่วแบบเมื่อวานเลยขึ้นไปแล้วโดนด่าโดนว่า
ไม่ได้หรอกคนแห่มาเยอะมันไม่ไหว
ถ้ารถขึ้นกันหมดนี่ก็น่าจะ
อันตราย
ห้าปีสิบปีแล้วนะที่มานั่งที่มันก็เก็บขยะ
แล้วพี่ก็นั่งถากไม้กันนะ
ฮะ
ถากต้นไม้ตัดกันนะ
ตัดต้นไม้คือต้นกระถินครับแล้วผมปลูกต้นไม้เจ๋งกว่านั้นครับผมเอามะค่าโมงแล้วก็ประดู่แล้วก็ตะเคียนปลูกอ่ะ
อ่า ใช่ อืม
รู้อย่างนี้ผมขนต้นไม้ไปปลูกดีกว่าคนเยอะขนาดนี้เสร็จ
เออนะคนละต้นคนละต้นนะพี่นะ
ใช่หนึ่งคนละหนึ่งต้นหน้าฝนจำไว้ปลูกตามข้างทางดอกไม้
นี่ไงเขาเดี๋ยวมี
ต้นคูณต้นอะไรปลูกได้เลย
อาทิตย์หน้าหยุดยาวกับพี่พี่ก็เตรียมของมาเลยนะ
ได้ใครมาปลูกบอกผมเดี๋ยวผมมาถ่ายภาพทำข่าวลงข่าว
นะ ดีอะพี่
ผมยินดีเลยอ่ะ
พี่โปรโมทไปเลยในเพจพี่นะว่ามาอาทิตย์หน้าแล้วพี่เตรียมต้นกล้าไว้ให้ใครขึ้นไป
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะโปรโมทอีกทีครับ
หยิบติดมือไปนะ
เนี่ยจิตอาสามาปลูกนั่นแหละ
อันนี้ก็เป็นพี่ทีมงานที่มาจัดนะครับ เขาก็แนะนำแล้วก็อธิบายดีเลยนะครับ เป็นไงบ้างครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับทริปผาเก้าอี้ชัฏป่าหวายสวนผึ้ง ก็เป็นอีกหนึ่งจุดชมวิวที่สวยงามนะครับ ยิ่งไปกว่านั้นต้องขอขอบคุณพี่ๆนะครับ ที่มาเบิกทางเบิกป่า พัฒนาจุดชมวิวให้มันสวยงามนะครับสำหรับใครผ่านไปแถวสวนผึ้งก็อย่าลืมแวะไปเที่ยวกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมปฏิบัติตามกฎข้อบังคับของสถานที่ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าว่าผมจะพาไปเที่ยวที่ไหน ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้กับเพจผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับเพื่อนๆ